สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้มาป้ากับน้องหมิงหมิงแล้วก็พี่หยกมีตังค์คนละ20 บาทนะครับ แต่ว่าป้าจะเพิ่มตังค์ให้อยู่100เดี๋ยวเราจะมา
3,000 1,000 ค่ะ
1,000 เลยเหรอได้
100 ล้านวอน
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมา
คีบตุ๊กตา
คีบตุ๊กตากันนะครับมาดูกันว่า
เราจะคีบ
แล้วด้วย
พี่หยกกับหมิงหมิงอ่ะจะคีบได้ตัวอะไรกันบ้าง
จะคีบตัวนี้
อ่ะไป พี่หมิงอยู่ตู้27พี่หยกอยู่ตู้อะไร
26
26อ่ะ โอ้ยมันเวลานี่นึกว่าตู้มันเป็นเวลาทุกคน
นี่ กดเลย
กดเลยกดเลย เงียบตุ๊กตาอะไรเนี่ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยได้จริงด้วย
อ้าย
โอ้ย คีบยังไงเนี่ยโอ้ไปเลยเปลี่ยนร้านใหม่ทันที โอ
ไม่
้
มันมีต่ออะไร
อะไรเนี่ย คีบไม่ได้เปลี่ยนร้านใหม่ทันทีเลยพี่หยกได้ไหม ดูก่อน
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
โอ้
ได้เหรอ
ได้แล้ว
เอ้ยได้ตัวอะไรอ่ะ โอ้
อ้าวทำไมเขาไม่มีตุ๊กตาให้เลยอ่ะ
เอาเขามี เฮ้ยเขาโกงทุบตู้เลย ทุบตู้ทิ้งเลย โกง โกงอะไรวะเนี่ย โอ้ คีบได้แล้วไม่ยอมให้
โก ง
ไหนดูของน้องที่นี้หมิงคีบยัง
เอ้า เล่นไม่ได้
คีบยัง
เอ้ยอาบี
เฮ้ยโดนใครอ่ะพี่หยกมาแย่งน้อง
มาลองดูกันจะได้ไหม
มาดูดิ
เฮ้ย
ได้โอ้โหหลุด แม่
เอาอันนี้
หมดไปเป็นร้อยเลยยังไม่ได้สักตัวเลยครับทุกคน
มันอยู่ได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วตุ๊กตาอยู่ไหนอะโดนโกง
ของลูกมันไม่มีที่อันนี้เลยอ่ะทีนี้อ่ะ
เอ้าทำไมอะ ตังหมดอ่ะดิพี่หมิง
เอาเขาโกงเดี๋ยวกดแล้วมันไม่ได้อะ
หยกโดนโกงแล้วทุกคน
กดแล้วมันไม่ได้
ไปคีบได้พี่หมิงต้องไปคีบตู้ฟรีก่อน
พี่รู้แล้ว มันต้องเอาฟรี
เอาฟรีให้ได้ก่อนแล้วมันจะเพิ่มเครดิตให้เราพี่หมิงพี่หมิงเฮ้ย เฮ้ยพี่หมิงได้แล้ว พี่หมิงได้แล้วทุกคน พี่หมิงได้แล้วเครดิตมา100แล้วพี่หมิง โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วตอนนี้เรามีเครดิตคีบตุ๊กตาเพิ่มอีก100 บาทครับทุกคน
เอานี่กินแล้ว
เอาชินนามอนชินนามอน อ๋อมาแล้วทุกคนมาแล้ว ให้ตรงๆนะพี่หมิงตรงๆนะ พี่หยกเป็นไงบ้าง
โอ้
โอ้พี่หยกไม่ได้นะทุกคน จะสั่นไปไหนอยู่นิ่งๆให้หน่อย ชินนามอนพี่หมิง คีบได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห ตอนนี้เครดิตลดไปแล้วครับนิดนึง ไป เราลองไปคีบตู้ที่มีเครดิตเยอะๆหน่อยครับทุกคน ตุ๊กตาหมี
เขามีเครดิตเท่าไหร่อ่ะ นี่เหรอ
มี 100ตอนนี้ใช่
100เหรอ หยกมี101อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ได้ยัง
ได้แล้ว
เดี๋ยวพี่หยกจะได้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวพี่หมิง ส่งยัง มาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยได้
ไม่ได้
คีบแล้วทุกคน โอ้โห ปาว่าตุ๊กตาหมีมันอ้วนน่ะ ตุ๊กตาหมีเขาตัวใหญ่อ่ะพี่หมิงมาเลยคีบยากหน่อย เอาอีกเหรอ
เฮ้ย เย
เฮ้ยพี่หยกได้อีกแล้ว
้
พี่หมิง เปลี่ยนตู้เปลี่ยนตู้ ตู้นี้ ก็ไม่มาเราต้องไปคีบอีกอ่ะ
เฮ้ย
มันมาแล้วนี่
เฮ้ย
ได้ไหม โอ้พี่หยกก็ไม่ได้ครับทุกคน
เฮ้ย เหลืออีกนิดเดียวเล่นอีก
ได้ไหม ได้ทุกคนได้ พี่หมิงมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันไม่อย่างแน่
โอ้โห ไม่ได้อะพี่หยกได้2ตัวแล้วครับทุกคนพี่หมิงได้ตัวหนึ่ง
โลก
ดูโลกเลยเหรอ ลองดู
อ้าว
โอ้โหพี่หยกได้อีกแล้ว
ไม่ได้เขาได้
ไม่ได้เหรอเขาได้เดี๋ยวก็นึกว่าพี่หยกได้ ตู้เขาเยอะมากเลยอ่ะ เป็ด คืออะไรอ่ะเป็ดเหรอ
เฮ้ย ตรงไหม
ตรงไหม ตรงยาก ตรงแล้วเป็นไก่
ตรงแล้ว
จัดการ คีบแล้วครับทุกคน
ไม่ตรง
ไม่ตรงอ่ะ
ไม่บวกนะป๊าป๊าไม่บวกเลย
มันเป็นภาพลวงตาตาก็นึกว่ามันตรงเหมือนกัน
นี่ ได้ไหม
ได้ไหม เดี๋ยวพี่หมิงจะได้ไหมเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นน้อยพี่อุ้ยได้ดูโอ้โห ได้ โอ้ยนิดเเดียวพี่หมิง โอ้โห เดียวอ่ะโอ้พี่หยกโอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบเกมที่พี่หยกแล้วก็พี่หมิง เล่นนะครับฝากทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอาหมิงหมิงทีวีแล้วก็ MM Game ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย